วันนี้เราจะมาเล่นเกม Toca Boca
แทนแทนแล้ววันนี้พ่อแบงค์มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์น้องไบร์ทด้วย จริงๆ อยากได้ไหมครับของขวัญ ก่อนอื่นนะครับ เราไปตามดูในเรื่องก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชื่อว่าเรื่องอะไรครับไบร์ท
แต่มันมีหลายเรื่อง
วันนี้ไบร์ทจะมาทำอะไรครับในเกม Toca Boca
ในเกมนี้เราจะมา ซื้อเซตทำอาหาร
ว้าว เปิดร้านขายของเหรอ
แล้วต่อไปเป็นเรื่อง พาน้องไปตรวจสุขภาพ
พาน้องบิงไปตรวจสุขภาพด้วยครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวัน
ใช้ชีวิตประจำวันซื้อของกินข้าวนอนหลับแทนแทนแทนพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
นี่เดี๋ยวเราจะมาซื้อเซตทำอาหาร
เราจะซื้อก่อนเลยเหรอ มา มันเป็นยังไงเซ็ตทำอาหาร
นี่
นี่ครับ แล้วนี่คือของขวัญที่พ่อแบงค์จะให้
แพ็ คอาหาร
ก็คือนี่พ่อจะให้แพ็คนี้เลยเป็นแพ็กเกจทำอาหาร มีหลายอย่างเลย โหมีร้านค้า มีขายฟักทองแครอท โอ้เราจะมีร้านขายผลไม้ด้วย
เราลองซื้อดูไหม
ซื้อแล้วเข้าไป อุ้ยขายปลาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมพ่อมันเป็นแบบนี้พ่อ มีแปดหลังเลย
โอเค
ตกลง
มาแล้วครับทุกคน ของขวัญของน้องไบร์ทมาแล้วไบร์ทเนี่ยแหละคือของขวัญของไบร์ทชอบไหม
สร้างเลย เข้าไปในเกมมันชอบ
ชอบไหม ชอบเลยนะ
ค่ะ
ถูกใจไหมของขวัญชิ้นนี้
ถูกใจเลยอยากได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
งั้นเราเข้าไปดู
พ่อดู
ไหนไหน อุ้ยอุ้ยมันเขย่า จุ่มเต็มเต็มไหนอ่ะ นี่ อุ้ยสองหลังเลยนะ เขาสร้างให้เราใหม่สองหลังเลย
นี
อู้
่
อุ้ยมีอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยมีอีกเหรอเฮ้ยพ่อมีอีกอ่ะ
อุ้ยมีอีกสี่หลังห้าหลังเลย
แปดหลังเลย
ใช่เยอะมาก
พ่อแล้วเข้าไปดู
อุ้ยอุ้ยมีอีก
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยทุกคนของขวัญเราสร้างมาเยอะมาก เห็นไหมมันมีหลายอันเลย
พ่อไว้อยากไปดูที่นี่อ่ะ
ไปอยากไปดู ตอนนี้เขาสร้างทั้งหมดหกหลัง
นี่ที่นี่เลย
เร็วเร็วอีกทีนึงเร็วเร็ว มาครับ
โอ
นี่ครั้บ อันนี้เป็นร้านใหม่นะครับ ที่เรา เพิ่งซื้อมาใหม่เลย ร้านนี้ขายปะการังอ่ะ
อุ๊ย
ร้านนี้ขายของทะเลไบ
ใช่
อู้
นี่
นี่มีบัตรเครดิตด้วย เราจะต้องไปซื้ออะไรกันดี มีทั้งปลาหมึกปลาแห้ง
มีชุดด้วย เราใส่
โอ้ร้านนี้ของน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมีชุดด้วยอ่ะเอาชุดไหม
เป็นของทะเลทั้งนั้นเลย เอาได้หมดเลย
เอาชุดน้องไปด้วย
ใช่ ใส่ชุดให้น้องด้วย
นี
วันนี้ไบร์ทพาน้องบิงมาด้วยเหรอ
่ ใช่
โอ้ น้องบิงผมขาวเลย ผมสีเทา นี่โอ้เหมือนตู้ปลาเลยอ่ะ เหมือนเราไปเที่ยวที่เป็นแบบอควาเรียมอ่ะ
น้องไปอยู่ข้างในแล้ว
ใช่ไหม อ้าว <laughs> น้องลงไปอยู่ข้างในแล้วทุกคน อุ้ยเขามีให้อาหารปลาด้วย ใช่ไหม
เราเข้าไปดูข้างในกันไหม
เข้าได้เหรอไบร์ทดำน้ำเป็นเหรอ
ก็ได้
อุ้ยเข้าไปแล้วครับทุกคนอุ้ยเวลาดำน้ำมันจะมีฟองอากาศอยู่ที่ปากเราอ่ะอุ้ยแล้วเราไปเล่นกับปลาได้ด้วยอ่ะทุกคน
อุ้ย
อุ้ยปะการังปะการัง อุ้ยที่นี่เหมือนที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบสวนสัตว์อควาเรียมอ่ะ เป็นสัตว์โลกใต้ทะเลอ่ะไบร์ท มีปลาหมึกมีทั้งปลาดาว แล้วก็มีปะการังเยอะเลยแล้วเราสามารถไปดำน้ำเล่นมีปลากระเบนด้วยแบงค์ชอบปลากระเบนมาก นี่ปลากระเบนไปให้น้องบิงเล่นดีกว่า โอ้
เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยไหม
ไป เราไปดูซิอุ้ยอุ้ยไบร์ทพ่อแบงค์เห็นอะไรกลมๆอ่ะ
ตรงข้างนู้นด้วยอ่ะ เฮ้ย
ทางเข้าอยู่นี่หรอ
น่ารักอ่ะ
อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะเจ้าน้อยเหรอ
กำลังด้วย
โอ้ปะการังเราสามารถซื้อไปเลี้ยงที่บ้านได้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยปลาเขาไม่สบายอันนี้ปลาพยูนลูกปลาพยูนไม่สบายคุณหมอกำลัง
เหมือน ปลาพยูนตัวใหญ่มาก
โหที่นี่มีครบทั้งแบบคุณหมอด้วยมีคุณหมอที่รักษาสัตว์ด้วยเขาเรียกว่าสัตวแพทย์
พ่อดูสิ
อันนี้คืออะไรอ่ะที่มีสี่ตัวเลยอ่ะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กสีส้มสีแดงสีฟ้าสีเหลือง
มันคือสัตว์ พ่อเดี๋ยวมันตาย
อ้าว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 เอาลงเอาลง
นี่เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องอันนี้กัน
<laughs> อุ้ยกล่องอันนี้เหมือนเป็นกล่องพยาบาลนะอุ้ยกล่องเปล่า
กล่องเปล่า
เขาเอาเครื่องมือมาไว้ตรงนี้ไงนี่เครื่องมือแพทย์อยู่นี่
อ๋อ อุ้ย นี่
อุ้ยเขารักษาสัตว์กันอยู่ น้องไบร์ทครับ
เดี๋ยว เราไปดูที่ต่อไปกันไหม
น้องไบร์ทพ่ออยากดูว่าไอ้กลมๆนั้นเขาใช้ทำอะไรอ่ะเราสามารถกดอะไรได้ไหมเข้าไปได้ไหม เข้าไปในกลมๆอ๋อ
เฮ้ยให้ปะการังเข้าไป
เขาให้ปะการังเข้าไปเป็นตัวแบบพักฟื้นของปะการังถ้าเป็นน้องอ่ะน้องบิงเข้าได้ไหมลองสิ
เข้าไม่ได้
น้องบิงเข้าไม่ได้คนห้ามเข้าไงเขามีบอกว่ามันอันตราย
ไฟฟ้าแรงสูง
ใช่นี่คือร้านที่เราได้มาจากทั้งหมด6ล้านเนาะแต่เราไปดูร้านที่2กันเลย
8 ล้าน
8ล้านเหรอมันสร้างขึ้นมาใหม่8ตึกเลยอะ
ใช่ ใช่อันนี้ตึกที่หนึ่ง
ไปดูตึกที่2กันครับ หูยตึกปู เป็นร้านขายปูพ่อแบงค์คิดว่าเป็นร้านกินปูแน่เลย
เหรอ
ใช่มันต้องเป็นร้านอาหารที่กินปู มาแล้วมาแล้วมาแล้วบิงไบค์ขึ้นมาบิงไบค์มาแล้วพี่ไบค์นะครับอุ้มน้องไหวด้วยพามานั่งร้านกินปูใช่พ่อเก่งไหมล่ะเพราะว่าพ่อเห็นว่า
จริงด้ว ย
กิวเคฟเนี่ยนะ พ่ออ่านภาษาอังกฤษเก่ง
มีคนใส่หมวกปูด้วย
ใช่อุ้ยบิงมาแล้วทุกคนบิงจะมาดูร้านกินปูกันไหม
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เลย
มาดูกันบิง น้องบิงหนูหิวไหมลูกหนูจะกินปูหรือกินปลาวันนี้โหดูพ่อค้าสิพ่อค้าเหมือนปูเลยนี่พ่อค้าอุ้ยบายดูพ่อค้า
พ่อค้าเป็นปู
ใช่พ่อค้าเป็นปู
พ่อค้ามี
โหปูนาขาเก โอ้ยมีเค้กด้วยนี่เค้ก
ทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันครับ
ไปครับไปครับไปดูซิ
ไปเอาอะทุกคนมีแมวด้วยน่ารักมาก
อุ้ยมันมีหลายรังเลยอ่ะมีปลา มีปู มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกครบเลย
พ่อดูจ นสิ
จานทำไมเหรอ ไหนจานอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงจานเป็นรูปปู
ปลาลูปู
นี่จานอุ้ย
ว้ายพ่อ
จานลงไปแล้ว
นี่มาทำอาหารกัน
เราจะมาทำอาหารกินกันดีกว่า อู้เราจะมาทำ
มีกุ้งด้วย
ปูย่างดีไหม ปูย่างปูทอดปูนึ่ง
เดี๋ยวเราหั่นปูก่อน
เอาละครับหั่นปูอุ้ยเอาปูวางบนวางอุ้ยปูสุกไปเห็นควันขึ้นเลย ปูสุกแล้วหั่นหั่นหั่นอุ้ย เฮ้ยหั่นได้ด้วยอ่ะเกมนี้มันละเอียดเหมือนกันเนาะสับได้ด้วย มีคนมาไหมมีคนจะมากินแล้วโอ้ใส่กระทะ โอ้นี่พ่อค้าจะเดินไปเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้น้องบิงกับน้องไบร์ทนั่งอยู่ไหนเนี่ย
นั่งอยู่ตรงนู้น
อ๋อนั่งอยู่ตรงนี้เองโอเคอีกแป๊บหนึ่งนะเราใส่จานก่อนใส่จานมาแล้วครับทุกคนมาพร้อมไหมพร้อมไหมหิวแล้วค่ะหิวแล้วบิงหิวไหมคะ ปูใกล้จะเสร็จแล้วนี่มีทั้งปูมีทั้งปลาหมึกเลยอุ้ยเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกมีอะไรอีก
เค้กไหม
มีอะไรอีกครับอุ้ยมีปูอีกมีกุ้งด้วยครับทุกคนอุ้ยกุ้งร่วงกุ้งร่วงไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยพ่อค้ากินเข้าไปแล้ว
นี่
ไปไปไปนี่ ใครจะกินกุ้งอ๋อพี่บายกินกุ้งใครจะกินปูอ๋อน้องบิงกินปู อ๋อน้องบิงว่าไงคะบิง
นี่ นี่ดู
ไหนไหนตรงไหนคะไหนตรงไหน
อะไรนี่
จับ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 ไบร์ทกับบิงกินข้าวอิ่มแล้วครับทุกคนเราจะไปดูข้างหน้าร้าน โอ้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะแล้วนั่งรอ
ลมเย็นมาก
ใช่ ดูสิใบพัดต้นไม้ปลิวเลย
เพื่อนๆมีน้ำด้วยนะ
มีอะไรนะครับ
มีน้ำ
ใช่เพราะว่าที่นี่เป็นริมทะเล
แต่น้ำลงได้นะ
อุ๊ย
ตัวอะไรอ่ะ
ลงน้ำได้นะ
แมวหรือตัวสกังอ่ะแอบกินปลาอยู่ในถังขยะ อุ้ยเราเจอเฉยเลย
ร้านต่อไปจะเป็นร้านนี่
อุ้ยร้านขายปลา
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
มันคือที่เล่นที่ทะเล
ร้าน
ว้าย
อ๋อร้านขายอุปกรณ์ตกปลา
ร้าน พ่อมีทำแว่นตาด้วยนะ
อุ้ยทำไม
มีทำตาด้วยนะ
คนนี้เป็นบานาโน่
ไอเลิฟ
บานโนโน่
บานาน่า
บานโนโน่
ใช่จริงๆใช่เขาตั้งชื่อร้านแบบเก๋ๆไงเขาไม่อยาก
ทำไมอ่านว่าบานโนโน่อ่ะ
banana เขาก็แบนโนโน่ เฮ้ยที่นี่ทำไมมีฟองอากาศด้วยอ๋อของเล่น เขาขายของเล่นฟองอากาศอุ้ยเปลี่ยนชุดได้ด้วย
อุ้ยชุดนี้น่ารักอ่ะ
มี surfboard ด้วยนี่
จะซื้อชุด
surfboard อุ้ยเราไปเล่นได้ไหม
เอาไปเล่นได้
อุ้ยจริงปะเนี่ย
อีก
เล่นลงทะเลได้จริงเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีทะเลไหมเดี๋ยว
มี
มีเหรอ ไปครับเดี๋ยวลองดูซิมีอุ้ย
เอารูปอะ
นี่
นี่ไง ไปแล้วอุ้ยเราเล่น surfboard ได้จริง
และลูกอ่ะ
เดี๋ยวพาน้องไปด้วย
พาน้องไปด้วย น้องบิงน้องบิงหนูขึ้นได้ไหมลูก
เป็นยักษ์ครับ
ไป หนูไปเป็นนะ
ไปเป็นยักษ์
โอเค bye bye แล้วเราไม่ต้องใส่เสื้อชูชีพเหรอ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
มีไหม เรามาใส่เสื้อชูชีพกันก่อนปึ้ม โอ้เนอะอย่างสวยเลยครับบิงขึ้นมาบิง
เออเนาะ
ใส่ชูชีพให้เรียบร้อยนั่นแหละลงเรือกันเลย โอ้โหคนละลำเลยครับไปแล้วโอ้โหเรือแล่นไปแล้วโอ้เรือแล่นอุ้ยทุกคน ระหว่างทางเราเจอสัตว์ด้วยเราเจอแมวน้ำ มีปลาฉลามด้วยไปปลาฉลาม
ปลาฉลามไม่น่ากลัวเลย
เดี๋ยวก่อนทุกคนนี่อันนี้คือสิงโตทะเล
อู้ตัวใหญ่มาก
ใช่อันนี้คืออุ๋งอุ๋งนี่อุ๋งอุ๋งแมวน้ำ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยพ่อแบงก์ก็จำชื่อไม่ได้มีหลายสายพันธุ์เลยฮะเจออะไรบิงอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นระวังครับระวัง
เฮ้ย บิง
นี่อุ้ยอุ้ย
บิง
มันจะลงไปแล้วเดี๋ยวก่อนครับทุกคน
หนูจะให้ดูก่อ
ใช่ใช่อ๋อมีเจ้าปลาอยู่ในตู้ด้วย
น
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยดำลงไปในน้ำได้ด้วย หูตรงนี้กว้างมาก หู
เดี๋ยว
มีหลากหลาย
เราไปเล่นน้ำกันไหมไปดำน้ำ
เราไปดำน้ำดีกว่าเนาะ ไป หูมันมีหลากหลายมากเลยอ่ะหูดำลงไปแล้ว โอ้โห
นี่พ่อ
ว้าย
อุ้ยตรงนั้นเปิดได้ อุ้ยทุกคนมีกุ้งหอยปูปลาหูที่นี่ร้านนี้ดีอะไบร์ท
พ่อน่ากลัวมาก
ใช่พอดำมาลึกๆอะมันก็มีสัตว์แปลกๆเยอะอะ โอ้ดูสิเขามองพวกเราเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะไบร์ท
มีตัวนี้ด้วย
อุ้ย อันนี้ตัวอะไรอะ นี่แล้วก็ตัวนี้นี่ปู
เหมือนกระต่ายเลยอ่ะ พ่อ
ไหนครับตาบิงมั่งบิงตัวไหน ไหนครับบิงชอบตัวไหนเขย่าเลยเขย่า
นี่
โอ้โหบิงชอบสมบัติทุกคนน้องบิงเจอขุมสมบัติ หุยเราเอาสมบัติกลับบ้านกันไหม
มีกุ้งด้วย
<laughs> มีกุ้งแต่ว่า
มีฉลามหอยค้อน
สิ่งที่น่ากลัวนะครับเรามาเลือกคนละอย่างไบร์ทกลัวอะไรมากที่สุดถ้าไบร์ทดำน้ำอ่ะกลัวตัวไหน
กลัว
กลัวตัวนี้เหรอมันเหมือนมีไฟด้วยเนาะส่วนบิงกลัวตัวไหนครับ บิงกลัวไหน ถ้าเราดำน้ำอ่ะอ๋อบิงขึ้นมาข้างบนอ๋อบิงอ๋อ <laughs> ใช่ใช่ในความเป็นจริงอ่ะเรากลัวฉลามมากที่สุดเลยไปนั่งเรือกลับบ้านกันครับ
พ่อเรืออันนี้มันขยับได้ด้วย
ใช่เรือลำนี้เป็นเรือประมงเอาไว้ออกไปหาปลามันหมุนตรงนี้ได้ด้วยหย่อนลงไปแล้วมันจะได้ปลา
ใช่
ลองสินั่นไง บอกแล้วเรือประมงหย่อนลงไปน้องไบร์ทดำน้ำลงไปดูสิอุ้ยได้ปลาจริงๆ
อุ้ยได้ปลาหมึก
ใช่
เราเอาไปทำหมึกช็อตกันไหม
หมึกช็อตหูแต่ว่ามันจะ
ทำยาก
ใช่แล้วพ่อไม่กล้ากินอ่ะมันช็อตอ่ะมันยังเป็นๆอยู่อ่ะ โห
บิง
เออ
เราจะไปไหนกันต่อครับ
เปลี่ยนชุดกัน
เปลี่ยนชุดเราจะไปที่ต่อไปไหมที่นี่มีเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ที่พ่อแบงค์ซื้อมาให้มีเยอะมี 8 หลัง
ใช่ โอเคต่อไปเรามาดูอีกที่หนึ่งกันครับ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ร้านนี้เป็นร้านอะไรเอ่ยเรามาลุ้นกันนะว่าที่นี่จะขายอะไร
หรูมาก
โหที่นี่หรูมากดูมาก โหมีหลายชั้นด้วยนะที่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยเปิดออกมา
เดี๋ยว
โอ้ยไบร์ท
เราไปดูกันไหม
โอ้ตรงนี้ในครัว
มันมีชั้นบนด้วยนะ
อ๋อ
โอ้มีร้านขายอาหาร
นี่ ว้าย
โอ้เหมือนมีพิซซ่านี่มีพิซซ่าแบบ handmade พิซซ่าแบบ อบเตาถ่าน
เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันไหม
ได้เลยครับ
มีชั้นบนด้วย
ใช่มี2ชั้น
ชั้นล่างเป็นที่ทำอาหาร
ใช่ นี่โต๊ะหรูโต๊ะหรู
หุ้ย
นี่ตรงนี้มี
โอ้มีแชมเปญมีน้ำแครอท น้ำแครอทน่ากินมากมีจุดเทียนที่โต๊ะด้วย มีเปิดเพลง
ทุกคนมีอะไรตรงนู้นไหมอ่ะ
อุ้ยนี่มีไงน้องบิงมีดนตรีด้วย
เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นกันเพราะว่า
นั่งตรงไหน
ตรงนู้นสวย
อ๋อเราไปนั่งตรงนี้กันเราไปนั่งฟังเพลงกัน
มีมากรองด้วย
ใช่
นั้นคือ
อ๋อ
ถังหูลูก
เหรอถังหูลู่เหรอโอ้ใช่ใช่
กินค่ะ
นี่จะเกินเจออะไรนี่
ไหนบิง ไหนให้บิงดูซิบิงมีอะไรให้ดู
เรามากินถังหูลูกกัน
ต้องเอานี้
ไหน
อุ้ย มิงทำได้ไงอ่ะ
เราต้องเอาถังหูลู่ไปโดนกับ เขาเรียกว่าช็อกโกแลตลาวาอุ้ย
ช็อกโกแลต ว้ายอุ้ย
<laughs> ใบใส่เยอะอ่ะมันเคลือบมาเลยอ่ะ แล้วเปียโนเล่นได้ไหม เปียโนอ่ะ
ไหนลองเล่นกับ
ทุกคนไม่
เพราะว่าน้องไบร์ทเล่นได้ไง ไบร์ทเปิดเสียงอยู่ไหมเปิดเสียงหน่อยมันจะมีเสียงอะไรไหม อ๋อ เฮ้ย อ๋อไบร์ทกดได้ด้วย ไบร์ทรูดสิรูด
ลืมไม่ได้
อ๋อรูดไม่ได้ โอเค
เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลย
ไปร้านต่อไปกันเลยครับเย้วุ้ยตรงนี้ที่นี่ดีนะไบร์ทของอันนี้ดีมากมีหลากหลายมากแต่ว่าพ่อชอบที่ไปดำน้ำมากที่สุดเลย
มีหลายหลังด้วย หนูชอบสามหลังเนี้ย
อ๋อ
อันเนี้ยพ่อยังชอบสุดเลยเพราะว่ามีที่ดำน้ำด้วย
พ่อชอบดำน้ำ ใช่ โอ้ยยังไม่หมดนะยังมีอีกนะ ไหนหายไปแล้วอุ้ยมันหายไปแล้วไม้มันหายอ่ะ
นี่
ไหนอันไหนร้านแครอทเหรอ
พ่อ
ใช่
ถ้าตรงเนี้ยมันจะมีแบบโรงเรียนด้วยนะ
เรามาแล้วครับอันนี้เป็นเหมือนตลาดครับทุกคนเป็นเหมือนตลาดปลาทะเล อ๋อนี่
นี่ไงที่เราเห็นในรูป
ใช่ตลาดปลาทะเลแล้วก็มีตลาดผลไม้ มีตลาดเครื่องมือช่าง เราไปดูที่ไหนกันดีครับไบร์ท
พ่อมีตรงนี้ด้วยนะ
ตรงไหนคะหรือบิง
เดี๋ยวหนูพาไปดูแป๊บนึง
ได้ได้เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทพาก่อนหนึ่งรอบ ถ้าพี่ไบร์ทเสร็จแล้วก็ให้น้องบิงพาไปดูมั้งนะ โอเค
โอ้มีส้มด้วย
มีกล้วย
มีแครอท มีข้าวโพดด้วย
ใช่ มีร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ด้วย อ๋อ นี่ไงเขาเป็นรถมาจากทุ่งนาเลย
ถ้ามีอันนี้ด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเอาไว้ไปปลูกลูกเป็นเม็ดเม็ดเอาไว้ไปโปรย นี่ไงเห็นไหม มีกระถางต้นไม้ด้วย ใช่ใบลองรดน้ำสิมันจะขึ้นไหมเออเออใส่ใส่ อุ้ย อุ้ยขึ้นแล้ว เห็นไหมล่ะ สวยเลย
ทุกคน
ไหนให้บิงมั่งให้บิงมั่งบิงจะทำอะไรให้ดู ไหนครับบิง ไหนบิงจะพาไปดูอะไร เหมือนบิงเห็นอะไรบางอย่าง
มีร้านนี้ด้วยร้านแมว
อ๋อ ร้านนี้เขาเลี้ยงแมว น่ารักมาก อ๋อ เราจะซื้ออะไรกันดีล่ะไบร์ท
ต่อไป
ไปต่อไปที่ต่อไปเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ เราจะได้ดูให้ครบเลยเนาะ
ใช่ดูให้ครบเลย
ที่ต่อไปครับที่ใหม่เราจะไปดูที่ใหม่กันให้หมด
ที่หนูอาจจะไม่มีเพิ่มหรือเปล่านะ
ว้าว เออบิงจะมีเริ่มหรือเปล่านะ
เพราะว่า
อุ้ย ที่นี่มีคุณตากับคุณยายด้วย มีแต่คนแก่แสดงว่าเป็นร้านแบบดั้งเดิมนะ เป็นร้านที่มีมานานแล้วมี
ที่รับเลี้ยงเด็ก
ไม่ใช่
อ๋อ ที่นี่รับเลี้ยงเด็กเหรอ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออ ใช่ นี่ไง มีสวนต้นไม้ด้วย อุ้ย มีเก็บไข่ไก่ด้วย มีคนนอนหลับอยู่
มีไข่ไก่ด้วยอ่ะ
พ่อ
โอ้
มีเสียงด้วย
ใช่ ถ้าเราแตะไปที่ไก่เขาก็จะเอกอีเอกเอก
พ่อ
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ที่นี่เป็นที่รับเลี้ยงเด็ก
ใช่
นี่ทุกคน
มีเด็กน้อยมากันเต็มเลย
นี่ทุกคน
ว่าไงครับบิง
มีกระต่ายด้วย
อ๋อ ที่นี่เขาเลี้ยงกระต่ายด้วยใช่ไหม
ใช่น้องมีสองตัวเลยนี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงเจ้ากระต่ายน้อย นี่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 กระต่ายมานั่งตรงนี้ก่อน โอเค
นี่พ่อมี
เราเอาชุดไปดีกว่าชุดน่ารักมาก
สองตัวเลยนะเนี่ย
โอเค โอเค ทีละคนเดี๋ยวให้พี่ไบร์ทมั่ง พี่ไบร์ทพี่ไบร์ททำอะไรครับ
เราจะเอาชุดไป
เราจะเอาชุดกลับบ้าน
ให้น้องใส่ลองให้น้องใส่ก่อน น่ารักมาก
ใช่ ชุดนี้ก็สวยนะ อืม น้องไบร์ทอ่ะ ขนาดเล่นในเกมอ่ะ น้องไบร์ทก็ยังดูชุดก่อนเลย เหมือนแม่เลย แบบลองชุดนู้นลองชุดนี้ ลองไปเรื่อย แล้วไปร้านไหนก็ซื้อแต่ชุดอ่ะไบร์ทนายชอบซื้อเสื้อผ้าจัง
ก็ที่บ้านหนูเสื้อผ้าของเด็กไม่ค่อยมี
อ๋อ แม่ไม่ซื้อให้เลย
เสร็จแล้วไปที่อื่นกัน
ไป เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปครับว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์มั่ง
นี่ตรงนี้
โอ้ที่สุดท้ายสุดท้ายยัง
ไม่รู้
น่าจะที่สุดท้ายแล้วนะอุ้ยที่นี่เป็นเหมือนทำสวนทำไร่อ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ย มีคนตาบอดด้วย
ไหนคนตาบอด
นี่
อ๋อใช่ ทุกคนคนตาบอดเขาจะมีไม้จูงแล้วก็จะมีสุนัขเอาไว้นำทางด้วย คนตาบอดอ่ะเขาตาบอดอ่ะ
สงสารเขาอะ
ใช่น่าสงสารมากแล้วที่นี่เป็นเหมือน
อุ้ยกระต่าย
อุ้ยมีถ้วย
ร้อง
ตัวเล็กน่ารัก
รางวัลด้วย
ใช่มีร้องเพลงคาราโอเกะด้วยอุ้ยมีปิ้งย่างด้วยทุกคน เรามาทำมัดเมลโล่กันไหม มีไหม นี่มัดเมลโล่ปิ้งครับทุกคนน่ากินมากแล้วมีอะไรอีกอะฮอทดอกเหรอ
นี่ นี่ทุกคน
ว่าไงครับบิงไหนบิงลองซิบิงเจออะไร
เฮ้ยมีน้องกระต่ายด้วย
ใช่
เอาแครอทให้น้องกระต่ายกิน
ไหนอะน้องกระต่ายอะ อ๋อน้องกระต่ายตัวเล็ก กินไหม กิน กระต่ายกินแครอทไปแล้ว
ท้องใช่ค่ะ
เจอสวนเจอไร่อ๋อเขาปลูกฟักทองกันตรงนี้
ตรงนี้มันมีอะไร มีความลับด้วยนะตรงเนี้ย
จริงปะ
จริง
เอาแล้วน้องบิงรู้หรือเปล่า บิงอย่าเพิ่งบอกสิหรือน้องบิงอยากบอกแล้ว
อยากบอกอะ
อ้าวความลับคืออะไรครับทุกคนเรามาดูกัน ไม่ใช่ครับทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพวกเราเจออะไรแขวนอยู่บนต้นไม้อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันมีความลับจริงๆอุ้ยพระอาทิตย์กลายเป็นฟักทองครับทุกคน
อุ้ย
พระอาทิตย์กลายเป็นฟักทอง
แฮะ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยบิงเก่งจังเอ๊ะ
อุ้ย อุ้ยบิงรู้ว่าเขา
แล้ว
นี่เหรอเชือกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วเราก็หมุนตรงนั้นพระอาทิตย์กลายเป็นฟักทองได้
อุ้ยพ่อแม่น
อุ้ยเจอเจ้าเม่นเจ้าเม่นใช่ขนเขาแหลมมากแต่เขาใจดีใช่
ระวังแรงนะ น่ารักด้วย มีไปดูที่ต่อไปกันเลย
บายบายเราปลูกต้นไม้กันก่อนปลูกต้นไม้ทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงเราจะได้กิน
ปลูกแล้ว
นี่ปลูกใส่กระถางบ้างสิ
ได้ปลูกอะไรดี
เนี่ยมันมีสามปลูกพริกปลูกพริกเพราะชอบกินเผ็ด ปลูกพริกเลย
ปลูกไม่ได้
อ้าวพริกปลูกไม่ได้
ต้อง มันคือป้ายพ่อ
นี่อยู่นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราเจอเมล็ดพริกแล้วแล้วก็รดน้ำขึ้นแล้วเราจะได้กินกัน เดี๋ยวถ้าเรามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็เอาพริกไปกินได้ เห็นไหมล่ะ ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกเลยแล้วมันเป็นพืชผักแบบนี้มันมีประโยชน์ด้วย
ไปดูที่ต่อไป
โอเค
หนูรู้ความลับที่ทุกที่เลย
ใช่หนูรู้จักความลับเกือบหมดอ่ะเนอะมีเก่งมากหมดยังที่สร้างใหม่อ่ะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือของที่เราเซอร์ไพรส์มากๆ เขาเรียกว่าชุดอะไรนะ ชุดอาหาร
ชุดทำอาหาร
ชุดทำอาหารเป็นเซตที่เกี่ยวกับร้านอาหารเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเล
แพ็คอาหาร
ใช่ หรือว่าเป็นสวนพืชสวนพืชไร่ มีหมดเลย work มาก แล้วมันได้หลายหลังเลยนะ
ใช่ แค่100
200 บาท
ใช่แค่ 200บาทได้
ใช่ได้มาต้อง 6
8หลัง
ใช่6หลัง8หลังเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค สนุกไหม
สนุก
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันต่อนะว่าแต่ละหลังอ่ะเราจะเล่นบทบาทสมมติเราจะเล่นชีวิตประจำวันกัน ดีไหม โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ฝากเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะคะบุยบุย
บ๊ายบาย บุยบุย